ฮัลโหลสวัสดีฮัลโหลครับ สวัสดีครับ OAKYAND THGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ดาบเพลิงนะครับ ดาบเพลิงมังกรนะครับ ที่ ถามว่าเสร็จยังคือประกอบเสร็จแล้ว แล้วก็เหลือแค่ การพ่นสีเนี่ยพ่นสีผมยังคิดว่าจะเป็นสีแดงไหมตรงนี้ที่ผมชี้ตรงนี้จะเป็นสีแดงเปล่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงที่เหลือจะเป็นสีดำแล้วก็มีขอบสีเหลือง หรือผมจะให้ทุกคนคิดนะครับ ก็มา พูดกันด้านล่างเขาจะให้เป็นสีอะไรระหว่างสีแดงสีฟ้า สีฟ้าก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสีฟ้า เนาะตรงเนี้ยตรงที่ตรงเนี้ยที่ไม่เกี่ยวสีทองแถบเนี้ยทั้งหน้าหลังนะครับ เป็นสี สีฟ้า และตรงนี้เป็นสี ฟ้าและตรงนี้ให้เป็นสีดำเหมือนเดิมหรือสีเทาถ้าเป็นสีฟ้านะครับ ก็มาพูดกันได้ครับอ่ะทีนี้ครับเพราะถามว่า Contact War ทำไมถึงไม่อัดก็ ไม่ว่างนะครับ Contact War คือตอนนี้คอมมันเห็นหาถ้าพูดจริงๆกับคอมใช้การคอมใช้ไม่ได้ตอนนี้ นะครับ ก็ ผมก็จะอัดคลิป special ไปเรื่อยๆครับช่วงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ดาบนะครับ ตรงตรงนี้จะทำให้มันคงก็ทำไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดแต่งกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ในตอนที่มัน เดี๋ยว อันนี้เป็นคลิปแรกครับที่ทำนะครับ รีวิวดาบ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ชื่อรีวิวดาบ รีวิวดาบมังกรดาบเพลิงไอ้ดาบรีวิวดาบไฟยังไม่เสร็จ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอามาให้ท่านดูนะครับ ก็ช่วงนี้เมื่อไหร่ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วครับ ก็จะไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับ ช่วงนี้แป๊บเดียวครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย